เฮ้ เรามาวิเคราะห์เรื่องพวกนี้กันไหม ทำไมสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ถึงมีกล้องหลายตัว คนคนหนึ่งใช้เวลาบนโทรศัพท์โดยเฉลี่ยนานเท่าไหร่ ทำไมสมาร์ทโฟนถึงใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ มีคำถามตั้งมากมาย แต่ก็มีคำตอบรออยู่แล้ว สมาร์ทโฟนสมัยใหม่จำนวนมากมีกล้องด้านหลังหลายตัว เพราะมันช่วยในการสร้างฉาก3มิติ เมื่อภาพจากกล้องหลายตัวถูกทำให้กลมกลืนกัน มันจะสร้างภาพถ่ายที่คมชัดและมีคุณภาพสูงขึ้นมา นอกจากนี้กล้องตัวหนึ่งไม่สามารถจะรวมฟีเจอร์ที่จำเป็นทั้งหมด เช่นการซูม โหมด Portrait และโหมดอะไรก็ตามไว้ได้ โอ้ มีโหมดอะไรก็ตามด้วยเหรอ ยังไงก็ตาม กล้องโทรศัพท์เครื่องแรกปรากฏขึ้นในประเทศญี่ปุ่นในปีค.ศ. 1999 กล้องด้านหน้าของมันมีความละเอียด 0.11 เมกะพิกเซล เจ้าอุปกรณ์นี้สามารถจัดเก็บภาพ JPEG ได้มากถึง 20 ภาพ และยังส่งรูปภาพผ่านอีเมลได้ด้วย ในปีค.ศ. 2017 ผู้คน 85% ใช้สมาร์ทโฟนในการถ่ายภาพ ผู้คนมากกว่า 10% ใช้กล้องดิจิตอล และมีผู้คนเพียง 5% เท่านั้นที่ใช้แท็บเล็ต สมาร์ทโฟนที่มาพร้อมกับกล้องความละเอียดสูงทำให้การถ่ายรูปกลายเป็นที่นิยมในช่วงปี 2013 มีผู้คนทั่วโลกถ่ายภาพดิจิตอลมากถึง 660,000 ล้านรูป 4 ปีต่อมาตัวเลขนี้ได้เพิ่มเป็น 1,200,000 ล้านรูปเชียวล่ะ คุณสามารถใช้กล้องสมาร์ทโฟนของคุณเพื่อสแกนและทำให้ภาพถ่ายฟิล์ม negative ให้กลายเป็นภาพดิจิตอลได้นะ ให้เลือกตัวเลือก Negative Effect ที่อยู่ในแอปกล้องถ่ายรูป และถ่ายรูปภาพฟิล์มนั้นเอาไว้ คุณภาพอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่คุณก็จะได้ภาพในวัยเด็กของคุณมาเก็บเอาไว้ Nomophobia เป็นความกลัวว่าคุณจะไม่มีสมาร์ทโฟนของคุณอยู่ใกล้ๆ ในภาษาอังกฤษมันมาจากคำว่า no mobile phone phobia ทุกวันนี้ผู้คนจำนวนมากมีอาการริงโทนวิตกกังวล พวกเขาจะได้ยินเสียงหรือรู้สึกว่าโทรศัพท์กำลังดังอยู่ ทั้งๆที่ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเลย โอ้ไม่นะ มีแอปสมาร์ทโฟนที่ทำให้คุณสามารถล็อกปลดล็อก และแม้กระทั่งสตาร์ทรถได้ด้วยความช่วยเหลือจาก gadget ของคุณการโยนโทรศัพท์มือถือเป็นกีฬาของประเทศฟินแลนด์ และการแข่งขันนี้จะมีขึ้นทุกปี ผู้เข้าร่วมไม่ได้รับอนุญาตให้เอาโทรศัพท์ของตัวเองไปโยน และจะต้องโยนอุปกรณ์ที่ได้รับบริจาคมาเท่านั้น แล้วมันสนุกตรงไหนเนี่ย ทุกวันนี้มีผู้คนเกือบ 3.5 พันล้านคนเป็นเจ้าของสมาร์ทโฟน พูดอีกแบบหนึ่งก็คือว่าเกือบทุกๆ 2 คนที่คุณเจอบนถนนจะมีโทรศัพท์เป็นของตัวเอง เสียงเรียกเข้าข้อความแบบเก่าของโนเกีย เป็นรหัสมอร์สสำหรับตัวอักษร SMS โอ้ เราน่าจะมีริงโทนชีวิตสดใสนะ คุณคิดว่ายังไง ช่วยบอกไอเดียของคุณไว้ในคอมเมนต์หน่อยนะ ขึ้นอยู่กับอายุผู้ใช้สมาร์ทโฟนทั่วๆไปจะปลดล็อกอุปกรณ์ของพวกเขามากถึง 80 ครั้งต่อวัน เจ้าของสถิตินี้คือคน Generation Z คนที่เกิดระหว่างปีคศ 1990 จนไปถึงต้นปีคศ 2010 คุณสามารถเปลี่ยนสมาร์ทโฟนของคุณให้กลายเป็นไฟสำหรับตอนกลางคืนได้ ถ้าคุณมีแสง LED เอาขวดพลาสติกใสมา และเติมน้ำเข้าไป เปิดไฟฉายของโทรศัพท์ วางอุปกรณ์หงายขึ้น แล้ววางขวดไว้บนแสง แสงจากโทรศัพท์จะกระจายไปรอบๆ และห้องของคุณก็จะมีโคมไฟชั่วคราวไว้ใช้ส่องแสงสว่าง หลังจากที่ได้ช้อปปิ้งออนไลน์แล้ว ไม่ว่าจะในเว็บเบราว์เซอร์หรือในแอปมือถือก็ตาม ผู้ใช้สมาร์ทโฟน 42% จะเปิดแอปช้อปปิ้งหรือแอปสื่อสารอื่นๆ มันหมายความว่าพวกเขาจะยังคงมีความสุขกับการช้อปปิ้งหรือไลน์ไปบอกเพื่อนเกี่ยวกับของที่พวกเขาสั่งซื้อไป สมาร์ทโฟนมีขนาดใหญ่ขึ้น เพราะมันเป็นสิ่งที่ผู้คนต้องการ ผู้ใช้จำนวนมากชอบใช้โทรศัพท์มากกว่าแล็ปท็อปหรือแท็บเล็ต เพราะว่ามันใช้ง่ายกว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต้องการจะดูวิดีโอ ท่องอินเทอร์เน็ต หรือเล่นเกม หน้าจอขนาดใหญ่ของสมาร์ทโฟนจะสร้างความสะดวกสบายมากๆเลย ผู้ใช้สมาร์ทโฟนส่วนใหญ่ใช้เวลากับโทรศัพท์มากถึง 3 ชั่วโมงต่อวัน ซึ่งใช้มากกว่าในปีคศ 2012 ตั้ง 1 ชั่วโมงเชียวนะ และเนื่องจากว่าอายุขัยโดยเฉลี่ยของผู้คนทั่วโลกคือ 72 ปี ตลอดชีวิตของคุณ คุณจะใช้สมาร์ทโฟนเป็นเวลาทั้งหมด 6 ปี 8 เดือน มันมากกว่าเวลาที่คุณจะใช้ในการกินและดื่มตั้ง 2 เท่าเลยนะ Google Map บน Android มีไอคอน widget อยู่ตัวหนึ่งที่จะพาคุณไปยังที่ที่คุณเคยเลือกไว้เสมอ อย่างเช่น บ้านของคุณ คุณสามารถสร้างทางลัดไว้บนหน้าจอหลักที่จะพาคุณไปยังจุดหมายปลายทางที่คุณต้องการจากที่ไหนก็ได้ เพียงแค่แตะมัน คุณอาจจะได้ใช้สมาร์ทโฟนแบบแยกส่วนในอนาคตอันใกล้ มันเป็นอุปกรณ์ที่แยกชิ้นเป็นส่วนๆ ที่คุณสามารถอัปเกรดมันได้อย่างอิสระ ชิ้นส่วนพื้นฐานจะเป็นเมนบอร์ดที่คุณจะต้องประกอบชิ้นส่วนอื่นๆ เพิ่มเติมเข้าไป อย่างเช่น กล้องที่มีพลังมหาศาล หรือแบตเตอรี่ มันจะทำให้ค่าซ่อมของโทรศัพท์ที่ว่ามานี้ลดน้อยลง สมาร์ทโฟนเครื่องแรกมีชื่อว่าไซมอน มันมีทั้งหน้าจอสัมผัส คีย์บอร์ด เกม สมุดที่อยู่ ปฏิทิน นาฬิกาโลก และแอปเครื่องคิดเลข คุณสามารถใช้มันเพื่อส่งอีเมลและแฟกซ์ก็ได้นะ อุปกรณ์นี้มีราคาแพงกว่า 33,000 บาท ไซมอนพูดว่า ซื้อฉันเถอะ ผ่อนจ่ายก็ได้นะ สมาร์ทโฟนสมัยใหม่นั้นอัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีและฟังก์ชันที่ล้ำสมัย และยังไงก็ตามการใช้งานที่ใช้กันเยอะที่สุดของอุปกรณ์อันทรงพลังพวกนี้ คือการใช้มันดูเวลา บลูทูธถูกตั้งชื่อตามกษัตริย์ของนอร์ดิก นามว่าฮาราวบลูทูธบลาแทน ผู้ชายคนนี้มีชื่อเสียงในเรื่องทักษะการโน้มน้าวใจของเขา แล้วเขาก็มีฟันสีน้ำเงินด้วยนะ ฉันสงสัยจังเลยว่ามันจะเป็นยังไงนะ ถ้าเกิดว่าเขามีกลิ่นตัวที่เหม็นแทน แล้วก็แน่นอนสมาร์ทโฟนรุ่นนี้สามารถเชื่อมต่อกับความเหม็นได้ด้วย ว้าว มันคงจะเชื่อมต่อเหมือนบลูทูธไม่ได้หรอกนะ โทรศัพท์ Android จะมีเมนูตัวเลือกที่เรียกว่า App Cloner ซึ่งสามารถสร้างสำเนาของแอปเดียวกันออกมาหลาย ๆ อันได้ มันช่วยให้คุณสามารถใช้หลาย ๆ บัญชีพร้อมกันจากอุปกรณ์เดียวกันได้ คุณจะสามารถเก็บเวอร์ชันต่าง ๆ ของแอปพลิเคชันได้ด้วยนะ สมาร์ทโฟนไม่ได้ทำงานช้าลงตามกาลเวลาหรอกนะ ถึงแม้มันอาจจะดูเหมือนเป็นอย่างนั้น ด้วยเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ผู้พัฒนาเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆ มากมายให้กับแอปของพวกเขา การอัปเดตพวกนี้จะดึงทรัพยากรจากโทรศัพท์ของคุณเยอะขึ้น นั่นเป็นสาเหตุที่แอปตัวโปรดบนเครื่องของคุณจะเริ่มทำงานช้าลงเรื่อยๆ นอกจากนี้โทรศัพท์รุ่นเก่ามักจะมีหน่วยความจำน้อย ซึ่งก็ไม่ได้ช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นเลย สมาร์ทโฟนของคุณสามารถมองเห็นรังสีอินฟราเรดได้นะ ถ้าคุณฉายลำแสงพวกนี้ อย่างเช่นจากรีโมททีวีไปที่กล้องโทรศัพท์ของคุณ คุณจะเห็นจุดสีม่วงอยู่บนจอ กล้องดิจิตอลส่วนมากมีเซ็นเซอร์ที่สามารถตรวจจับความถี่ของแสงที่มนุษย์ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้ จำนวนแอปมือถือที่ผู้คนดาวน์โหลดมีจำนวนเพิ่มขึ้นทุกๆปี จาก 178,000 ล้านแอปในปี คศ 2017 กลายเป็น 204,000 ล้านแอปในอีก 2 ปีต่อมา แอปที่เป็นที่นิยมมากที่สุดคือ YouTube Facebook Google Maps Gmail และ WhatsApp สมาร์ทโฟนสามารถอ่านได้ทั้ง QR Code และบาร์โค้ดแบบดั้งเดิม ถ้าคุณดาวน์โหลดแอปอ่านบาร์โค้ดแบบพิเศษ คุณจะสามารถเปรียบเทียบราคา หรือทำรายการสิ่งของด้วยความช่วยเหลือจากอุปกรณ์มือถือของคุณได้ ผู้คนทั่วโลกกำลังใช้อุปกรณ์มือถือมากกว่า 10,000 ล้านเครื่อง นั่นเป็นจำนวนที่มากกว่าประชากรทั้งหมดบนโลกซะอีก ถ้าคุณมีสมาร์ทโฟน Android คุณสามารถตั้งนาฬิกาปลุกให้เสียงดังขึ้นเรื่อยๆ ได้ หาจุดแนวตั้ง 3 จุดที่อยู่ในหน้าหลักของนาฬิกาปลุก แล้วเลือกตัวเลือกเพิ่มระดับเสียงขึ้นเรื่อยๆ ว่าแต่ว่าจะทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรกันนะ โดยเฉลี่ยแล้วผู้ใช้สมาร์ทโฟนจะมีจำนวนแอป 60-90 แอปอยู่ในอุปกรณ์ของพวกเขา มีแอปเพียงครึ่งหนึ่งเท่านั้นที่ถูกใช้งานเป็นประจำ สมาร์ทโฟน Android บางรุ่นสามารถเปิดแอปไว้ข้างๆกันหรือซ้อนกันไว้ก็ได้ ให้แตะปุ่ม Overview มันเป็นไอคอนรูปสามเหลี่ยมที่อยู่ด้านล่างซ้ายของหน้าจอ ตรงนั้นคุณจะต้องเลือกแอปที่ใช้งานล่าสุด ลากแอปที่คุณต้องการจะใช้ไปไว้ทางซ้ายหรือด้านบนของหน้าจอ จากนั้นก็เลือกแอปอีกอันที่คุณอยากจะเปิดเท่านั้นเอง และในขณะที่เรากำลังพูดเรื่องนี้กันอยู่ คุณสามารถสลับระหว่างแอป 2 แอปที่คุณเพิ่งเปิดไปล่าสุดได้อย่างง่ายดายและรวดเร็ว สิ่งที่คุณต้องทำก็แค่ แตะที่ปุ่ม Overview 2 ครั้ง ขยะโทรศัพท์มือถือหนัก 1 ตัน มีทองคำอยู่ในนั้นมากกว่าแร่ทองคำ1ตันหลายเท่าตัวเลยนะ ฉันขอจบวิดีโอที่รูปนักเก็ตทองนี้แล้วกันนะ เฮ้ ถ้าคุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆวันนี้ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ และแชร์กับเพื่อนๆของคุณ และนี่ก็คือวิดีโออื่นๆ ที่ฉันคิดว่าคุณน่าจะชอบ แค่เลือกวิดีโอด้านซ้ายหรือขวา และอย่าลืมอยู่กับเราชีวิตสดใส